สัญญาณบวก จำได้ว่าสมัย ดร.สมคิด จาตุศรีพิทักษ์ นั่งรองนายกใช้งบกลางเกือบ 3,000 ล้านบาท ผลักดันมาตรการสนับสนุนการใช้ยานยนต์ไฟฟ้าประเภทรถยนต์และรถจักรยานยนต์ โดยลดภาษีผู้ผลิตและให้เงินอุดหนุนผู้ซื้อ 1.5 แสนบาทสำหรับรถ 4 ล้อ และ 80,000 บาทสำหรับรถ 2 ล้อ ซึ่งถือเป็นว่าเป็นช่วงที่คนไทยกำลังสนุกและตื่นเต้นกับรถไฟฟ้าแบบไม่เคยมีมาก่อน ช่วงนั้นปรากฏชื่ออรุณพลัส บริษัทลูกของปตท.ที่ร่วมทุนฟ็อกคอนจากจีน เตรียมตั้งโรงงานรับจ้างผลิตรถ EV ทุกยี่ห้อ ไม่ว่าจะทำข่าวรถไฟฟ้ากลุ่มไหนโดยเฉพาะสตาร์ทอัพแบรนด์จีนพูดคล้ายๆกันหมดว่าพร้อมบุกตลาดโดยจ้างอรุณพลัสผลิต ยกเว้นแบรนด์ MG ที่โรงงานของตนเอง บนพื้นที่ EEC รวมถึง Great Wall ที่ทุ่มเทคโอเวอร์ศูนย์การผลิตรถยนต์เชฟโรเลตที่จังหวัดระยองไปก่อนหน้า คนอรุณพลัสยังทยอยอัปเดตความเคลื่อนไหวกันแบบรัวๆระบุชัดมีทั้งแบรนด์จีนแบรนด์ญี่ปุ่น รวมถึงยุโรปทาบทามขอเป็นลูกค้า มั่นใจว่าโรงงานผลิต EV บนพื้นที่ EEC กว่า 310 ไร่ กำหนดผลิตรถ EV ออกสู่ตลาดได้ภายในปี 2567 มีกำลังการผลิตที่ 50,000 คันต่อปี และจะขยายกำลังการผลิตไปถึง 150,000 คันต่อปีภายในปี 2573 บรรลุเป้าแน่นอน แม้ล่าสุดเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ 2515 อรุณพลัสประกาศดีเดย์ตอกเสาเข็มโรงงาน แต่ยังไม่ปรากฏข่าวว่ามีพันธมิตรค่ายรถยนต์แบรนด์ใดเลือกใช้บริการ จนกระทั่งเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาอรุณพลัสบรรลุข้อตกลงกับ CATL ยักษ์ใหญ่ด้านแบตเตอรี่จากจีน ซึ่งทุ่มเม็ดเงินราว 3,600 ล้านบาท ตั้งโรงงานแบตเตอรี่ Cell to Pack ในบ้านเรา กำหนดเดินสายการผลิตภายในปี 2024 ด้วยกำลังการผลิต 6 กิกะวัตต์ชั่วโมงต่อปี พร้อมประกาศเริ่มก้าวแรกสู่การเป็นผู้ผลิตแบตเตอรี่ครบวงจรของอาเซียน ทำให้ประกายความเฉิดฉายของอรุณพลัสหวนกลับมาอีกครั้ง เป้าหมายของปตท.ได้ช่วยที่ต้องการช่วยเสริมศักยภาพด้านการผลิตยานยนต์ไฟฟ้าให้กับประเทศไทย และเพื่อสนับสนุนนโยบายความเป็นกลางทางคาร์บอนและมีส่วนร่วมสร้างการเติบโตอย่างยั่งยืน ค่อยชัดเจนขึ้นมาอีกนิด ขอบคุณที่มาของข่าวจากประชาชาติธุรกิจ ประชาชาติ .net